เริ่มเลยนะคะ
อ่ะอยากให้ผู้บริหารพูดถึงการเลือกพรีเซนเตอร์แล้วก็ผลิตภัณฑ์เป็นยังไงบ้างครับสำหรับงานวันนี้
ก็จริงๆวันนี้คิดว่าคนน่าจะเยอะแต่ไม่เคยคิดว่าจะเยอะขนาดนี้
โอ้ย
<laughs> คือต้องบอกว่าก็ขอบคุณนะคะ แฟนคลับทุกๆคนที่แบบว่าเออมาในวันเนี้ยแล้วก็ขอบคุณน้องทั้งสองเป็นเกียรติมากๆที่มาเป็น guest ให้วันเนี้ยนะคะ
ขอบคุณมาก
แล้วต้องบอกว่ากระแสตอบรับ ตัว fan meet ครั้งแรกอันเนี้ยเป็นครั้งแรกของแบรนด์กระแสตอบรับคือแบบว่ายังไม่ถึงหนึ่งนาทีอะค่ะ
ๆครับ
คือแบบโซเอา ต้องขอบคุณทุกคนมากๆ
อย่างกิจกรรมในวันนี้มีอะไรบ้างครับ
กิจกรรมในวันนี้
เดี๋ยวก็จะมีขึ้นไปร้องเพลงร้องเพลงครับเราก็จะเป็นกิจกรรมเล่นเกมกับแฟนๆใช่ครับเราก็จะมี
ค่ะ
benefit
เราสองคนเตรียมตัวมายังไงบ้าง
เตรียมตัวมาไงครับน้องเฟิร์ส
ก็เตรียมเตรียมเพลงมาให้ทุกคนฟัง
อ่า
แล้วก็เตรียม มีมีเกมหลายเกมเลยที่จะมาแบบเล่นกับพี่ๆแฟนคลับวันนี้ครับผมก็เตรียมผิวมาด้วยนี่เป็นไงล่ะ
อ่ะ
อ่าใช่ครับ
โอ้ แต่ยังไม่มีใครรู้ว่าเพลงอะไร
ครับผม
อ่า
ครับผม
อ่า
ค่ะ
อ่ะอยากให้ผู้บริหารพูดถึงผลิตภัณฑ์เป็นยังไงบ้างครับ
อะไรนะคะอ๋อ
พูดถึงผลิตภัณฑ์
โอเค จริงๆ อันเนี้ยถือว่าเป็นงานอีเวนต์ครั้งแรกของทางแบรนด์เลยนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าเออเป็นเกียรติมากที่ที่น้องมาเป็น guest ให้เรา เอ่อ ตัวเนี้ยเป็นงาน Public Event ครั้งแรกของแบรนด์ แล้วก็มาเหมือนแบบเป็นตัวงานเปิดตัวเซรั่ม Iconic Lumitex ศูนย์จุดหนึ่งด้วยนะคะ
ครับ
ซึ่งเซรั่มตัวเนี้ยมันเป็นเซรั่มที่รวมเอาพวก brightening แล้วก็ whitening อะค่ะไว้ในขวดเดียว และมีงานใจอ่าแล้วก็มีงานวิจัย proof ตัว product อะค่ะสามฉบับด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นตัวเรื่องผิวกระจ่างใส เรื่องเม็ดเอ่อสีเมลานินที่มีการเปลี่ยนแปลง หรือว่าเรื่องความชุ่มชื่น แล้วก็อันสุดท้ายคือ ผลลัพธ์ที่เอ่อเปลี่ยนแปลงแต่ว่าก็มีความอ่อนโยนปลอดภัยผ่านการ test hypo allergic test ด้วยค่ะ ซึ่งก็คิดว่าเดี๋ยวให้น้องพูดให้ฟังแล้วกัน บนเวทีว่าใช้แล้วเป็นยังไงบ้าง
ได้
ได้เลย
ค่ะ
วันนี้น้องเป็น guest วันหน้าน้องอาจจะเป็นพรีเซนเตอร์เนอะ
แน่นอนเอา
มา
ยัง
ครับ
จะไป commit น้อง
ให้ทั้งสองคนจะอ่ะฝากกิจกรรมแฟนๆว่าได้เตรียมพบอะไรบ้างบิวบิวหน่อย
ได้ครับก็ขอฝากงานนี้ด้วยครับก็เป็น วาย เอ อ่า Lumitech อ่า ICONIC Skin ครับผมก็ขอบคุณทางแบรนด์มากๆที่ที่ชวนพวกเราสองคนมากิจกรรมนี้ก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ
ครับผมฝากด้วยครับ
อ่า
ขอบคุณครับ
อ่ะทั้งสามท่านยืนมองกลางครับ insert